สรุปตอนนี้ใส่แรกเลยครับผม ผักไส้ผักไส้ มาลากิโนวันเท่านี่ละ นี่ครับผมม่วงดีดครับผม ไม่พ่อเป็นตัวหน่อยครับผมบรรยากาศทางเหนือ เศร้า ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับลบช่องอิสานเมืองเหนือก็แล้วครับผม มื้อนี้ ตกแรงมากก็เลย มาหาไส้หนูครับผม บรรยากาศ กำลัง ดีเลยครับผมตอนเย็นครับผม หาโมงแรงครับผม บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าเกี่ยวเขาแล้วแล้วครับผมมงบรรยากาศงามๆครับผม นี่ มากับพาดลาครับผม พอดีพาดละ เห็ดไปเหตุงานอยู่กรุงเทพครับผมเลยกลับมาลำพูน ก็เลยพามา หาหมายใส่หนูครับผมอ่าเนี่ยมาละครับผมได้เรื่องกินแล้วครับผม <laughs> ได้เรื่องกินใส่แรกเลยครับผม ผักใส่ผักใส่ มาลาขี้โนวันเฮานี่ละ ไปเดี๋ยว พาพี่น้องใส่บ่วงครับผมมื้อนี้ใส่สิบหลังครับผม บ่วงดีด บ่วงดีดโบราณครับผมไปไปเบิ่งครับผม นี่ครับผม นี่แหละ คนไกลกันห่างอะ นี่ครับผมห่างไปทางหนูเลยครับผม นี่ทางมันคลองงามๆนี่ครับผม ทางมันลงมานี่เขาก็ ห่างเสียทางไปครับผม นี่ เดี๋ยวครับผมนี่แหละ มองหลัง แหลกเข้า หลังสอง สามหลังครับผมพวกนี้ สามหลังแรงคอยมาเบิ่งกันครับผม พอที่มีตัวให้พี่น้องเบิ่งบ่นี่ นี่ครับ มีกระทั่งหนู อ่ะพี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับผมโอ้ทางงามครับผม นี่ครับไปบวง กันทางไว้สิละ อ่ะ ไก่มืดแล้วครับ ไปบ้าลง ขออนุญาตกลับบ้านกันครับผมหมดแรกยังมา หลุดทั้งวันครับผม ครับผมสวัสดีตอน ยังแรกครับผม นี่ครับกับบรรยากาศให้พี่น้องมึงครับผมปิดไฟก่อน ปิดไฟกันครับโอ้โห อากาศดีครับเดินง่ายๆมึง เก็บบรรยากาศพี่น้องโอ้โหเดินเหมือนงามครับผม เต็มจอเลยครับผมโอ้ ยอดครับผม ลุ้นกันครับ บรรยากาศเดินง่ายสิละสิมานว่ามันนี่เฮา ป่าเฮา ยามบ่วงเฮา บรรยากาศเดินง่ายๆครับผมมื้อนี้มีโตให้เฮาพี่น้องมึงบ่ ไป โอ้ เดินไงครับผม โอ้ซื้อซะ บ่เปิดไฟก็เห็นหุงครับผม ไป ตามครับพี่น้อง นี่ผลงานนี่พี่น้องวัว
ล่มลักล่ม
บ่วงเฮ้ยบักลมครับผม
ลักล่ม
มี
นี่บักไง
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม นี่ครับผมบ่วงดีดครับผม ไม่ว่าเป็นตัวหน่อยนะครับผม นี่ครับผม ขวดนี่เลย นี่ครับ
อู้ทำแขนเลย
บังดีดบังดีดครับผมบังดีดโอ้แข็งจังเลยเขาบักเอวครับผม เขาบักเอวกับข้อครับผม เอาปลดปลด เส้นละ อ่าเส้นละหมามาหมานี่ดีครับผม เส้นละมายามยามขึ้นครับผม เออเส้นละมา เหรียญลำพูนแล้วก็เลย เดี๋ยวมาใส่บ่วงหนูครับผมโอ้นี่ครับผม บ่วงนี่มันโอเคครับผมมันบ่ดินไกลครับผม เจ๋วเลย อ่ะ โอ้ยไม่พี่น้องมั้งนะโอ้ใหญ่ดีครับผม
ใหญ่อู้ทำ
น่าจะเป็นโล่ครับผมตัวนี้
ทำแขน
หนูเทิกซ้ำครับผม เทิกเทิร์นนี่ครับผมว้าวนี่ครับตัวนี้ครับผม นี่ครับอีหลีเลยครับผมโอ้ ธรรมดาครับผมโคตรเนี่ยโคตรหนูเลยครับ อย่า โอ้ เจ๋วเจ๋ว ไป ยามต่อครับผม บ่วงสิบหลังครับผม โอ้ มาเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับผม โอ้
เงียบครับเดือนไง
เงียบครับผมเดินไง
เดือนไง
สรุปขึ้นนี่เขาก็ได้ตัวเดียวเลยครับผม นี่ครับเส้นละถือ ถือว่าสุดยอดครับผม ครับผม อย่างไรมืออื่นเศร้า ถึงมาเบิ่งกันดีครับผมเดี๋ยวตัวนี้ก็จะไปถอนคนไว้ เห็ดกินมื้ออื่นเศร้าเห็ดเมนูใดกะ ค่อยเบิ่งครับผม ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม นะครับ บรรยากาศทางเหนือ ยามเช้า มันหกโมงครับ บรรยากาศ ตอนหน้าหนาวครับผม ตอนเช้ามันก็ติแกงสายจังน้อยครับผม ว่า สวยๆครับผมฝากพี่ฝากน้อง ทิวทัศน์ครับผมตะเวนกำลังขึ้นครับผม ฟ้ากำลังแดง ครับผมไปพยายามบ่วงกันแนวเศร้าเขาครับผม มีผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ อ่ะสรุปตอนเช้ากับ บ่ได้หาไงพี่น้องเบิ่งครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม ตอนเช้าครับผม อาทิตย์กำลังขึ้นครับ งามๆเลย โอ้เสียงนกเสียง นกเสียงกาเว้ากำลังห้องครับผม นะครับผม เสียงกาเว้า สวยครับผม มาเดี๋ยว สวยๆหน่อยเขาจังเห็นแล้วกินครับผม ครับสวยๆครับบรรยากาศ ลูกเสาทางเหนือ อากาศกำลัง กำลังดีครับหนาหนาหนาวครับผม อ่ามีนกมีหยังออกหากินครับนะครับ เรียกว่านก นกแรงครับ นกเยี่ยวนกแรงนกเกี้ยวครับผม โอเคครับผมยังมาเศร้ากับแห้วครับผมบริหารให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ กระบวงสิบหลังครับผม นี่ครับผมลาบหนูมื้อนี้ต้องเสนอลาบลาบหนูครับ หนูเอาไปย่างครับผมย่างหอมๆ ฝักมุนๆครับผม ฝักมุนๆ
โอ้ติดเคียงดี
คักๆเลย นี่ก็ฝักกันละเอียดกันครับผม
เลือดท่าดีดีกว่า
แล้วก็จังเดี๋ยว เอาไปตำต่อครับผมให้มันเพิ่มความ นั่นครับผม นะครับ ถึงขั้นตอนสำคัญอีก ขั้นตอนหนึ่งครับผม ขั้นตอนตำครับผม
ทำให้ดูแตก
ตำดูกแตกท่วนละเอียดครับผมให้กินง่ายครับผม เนี่ยเจ๋ว ตอนตำบุกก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 ุกนี่แหละครับผม อ่าเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับผม
ยกกันยกกันยกกัน
ลาบหนูลาบหนู จังจัง ลาบกับแก้มครับผม เจ๋วเจ๋วมานะครับพี่น้องนะ